แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆจากแชมป์กีฬา 7HD ปี 2024 จากโรงเรียน มีใครบ้างนะ ที่เรามีการแบบเม้ามอยกันไว้อะ3คนน่ะ
ช่องเขาก็ถามว่าใครมึนที่สุดในทีมสำหรับผมผมก็ขอมอบให้กาก้านะครับ
คนไหนกาก้า เออ
คนอะไรยิงเข้าถอดเสื้อยิงเข้าถอดเสื้อเต้ย
เต้ย
<laughs> ขวัญใจพี่ไทเกอร์ครับ
แล้วก็อีกคนนึง
ทะเลาะกันทุกวัน แล้วคนที่ 3 ที่โค้ชบีกับไทเกอร์ให้ก็ดาวซัลโวของเรานะครับน้องแอมนะครับ
อยากมาถามน้องๆกันบ้างดีกว่าเนี่ยใจชื่อ 3 คนอะมึนจริงไหม
มึนทั้งทีม
ดูจากอาการเราน่าจะมึนทั้งทีมอะคุณผู้ชม
feeling มันได้ครับก็เลยต้องถอดเสื้อมันห้ามลงตัวเองไม่อยู่
มันห้ามใจไม่อยู่อ่ะมันหายใจไม่อยู่อ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนด่าตอนไหนด้วยก็ถอดเสื้อไปก่อนแล้วก็ค่อยมารับเอาทีหลังว่าจะโดนบ้าง
ผมชอบแกล้งเพื่อนแกล้งทุกคนโดยเฉพาะมาวินครับ
เป็นคนอีสานด้วยครับชอบพูดภาษาอีสานกับเพื่อนครับไม่ชอบพูดไทยครับเวลาโค้ชแปลชอบแปลตกลาวครับ
ร้องเพลงไปไหม
เป็นนิดนึงครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ได้
เห็นก็ไอ้มึนๆอย่างเงี้ยมันอยากเห็นจากมุมมองเด็กๆบ้างอะว่า ใครคิดว่าเพื่อนเราคนไหนมึนบ้างในทีม แบบมึนที่สุดเลยอะอันนั้น1 ถึง 3นะ3ปุ๊บชี้นะ1 2 3เอาลืมจ้า
กัปตัน กัปตัน เดียไหนอะเดียไหน
ขอเสียงปรบมือให้เดียหน่อย ดีใจกับตำแหน่งที่เพื่อนโหวตให้ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ชอบแกล้งชอบอันนี้ไปทั่วครับผม ชอบหยอดไปทั่วอยากแกล้งครับเห็นหน้าแกล้งเนี่ยครับ
มันชี้มั่วพี่ผมไม่ได้มึน
แล้วน้องๆรู้สึกกันยังไงกันบ้างคะที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบ ต้องมองแบบอนาคตมากขึ้นครับเพราะว่าเราเข้ามาอยู่ในทีมที่แบบการแข่งขันมันสูงครับแล้วก็มองถึงการเป็นแชมป์ในทุกๆปีครับอยู่กันแบบ อบอุ่นนะครับไม่ได้แบบเหมือนพี่น้องอะไรอยู่กันแบบเหมือนครอบครัวเลยครับ
ครอบครัวที่น่ารักครับอบอุ่นแล้วก็มีความสุขตลอดเลยครับเวลาอยู่ด้วยกันเพราะว่าทุกคนก็ มันสนิทกันจนแบบเรียกว่าครอบครัวได้แล้วจริงๆครับ
เราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่6แล้วครับ
ก็มีความสุขครับทุกคนเข้ามาก็แบบ อยากเข้ามาในสโมสรที่ใหญ่ครับก็ทุกคนก็มีเป้าหมายของตัวเองก็พยายามพัฒนาตัวเองไปใน อนาคตของตัวเองครับก็ทุกคนก็ ดีใจครับที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวบุรีรัมย์ครับ
เรากันอยู่กันแบบครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสนิทสนมกันพอสมควรอยากจะรู้จังเลยว่าโค้ชแต่ละคนเป็นยังไงมีไหนมีใครเมาโค้ชให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ครับ
เตรียมพร้อมรอเลย
ครับ
มันเก็บกดไว้นานมากแล้วมึงอะ
ก็คนแรกผมให้พี่จูดเลยครับ โค้ชจูดครับ โค้ชจูดชอบแซวผมครับชอบแกล้งนะครับใช่แล้วก็พี่ออฟอีกคนหนึ่งสองคนนี้แหละครับแกล้งสุดๆแล้วครับชอบแกล้งสุด
ความโหดยกให้ใครความโหดยกให้ใคร
ๆให้พี่บีครับ โหดสุดๆแล้วครับ
คำพูดติดปากจำได้ไหม
ของโค้ชบีเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าพวกกูมาพวกกูต้องได้แชมป์ครับ
ด้านนี้บ้าง
ครับ
เมาโค้ชหน่อย
ก็ โหดนิดหน่อยครับ ก็แบบว่าอยากให้เราทำให้ได้ครับก็ หวังดีกับเราทุกๆคนครับ ก็ขอบ
รับชมแบบเต็มอิ่มได้ทาง Facebook และ YouTube Ch7HD